จังหวัดนครราชสีมาร่วมกับเดอะมอลล์โคราชและอีกหลากหลายภาคส่วนค่ะได้จัดพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุทั้ง 3 พระองค์เสด็จกลับไปประดิษฐานณวัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหารวัดสุทธจินดาวรวิหารและวัดพายัพพระอารามหลวงค่ะ ที่มณฑลพิธีห้อง MCC Hall ชั้น 3 เดอะมอลล์โคราชพระธรรมวรนายกที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 11 เจ้าอาวาสวัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และพลตรีสมศักดิ์แจ่มพันธ์ที่ปรึกษาแม่ทัพภาคที่ 2เป็นประธานในพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุทั้ง 3 พระองค์เสด็จกลับไปประดิษฐานณวัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหาร วัดสุทธจินดาวรวิหารและวัดพายัพพระอารามหลวงค่ะ พร้อมด้วยนายชรินทร์ทองสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพันตำรวจเอกคเชนเสตะปุตตะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาและนายชินาพัฒน์พิมพ์ศรีแก้วผู้จัดการทั่วไปปฏิบัติการบริษัทเดอะมอลล์ราชสีมาจำกัด ได้ร่วมทำพิธีปิดงานบุญยิ่งใหญ่วิสาขบูชาพุทธภูมิปฐมภูมิประจำปี 2565 ค่ะ โดยนายชินาพัฒน์พิมพ์ศรีแก้วผู้จัดการทั่วไปได้เปิดเผยว่า งานวิสาขบูชาพุทธภูมิปฐมภูมิประจำปี 2565 ในครั้งนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปตามวัตถุประสงค์ทุกประการ ตลอดระยะเวลาในการจัดงานทั้ง 9 วันค่ะ ซึ่งมีพุทธศาสนิกชนและคณะนักเรียนได้เดินทางมาร่วมสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุร่วมกิจกรรมทำบุญฟังธรรมบรรยายและชมนิทรรศการ Emotional เล่าเรื่องประสูติตรัสรู้ปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้งแรกในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งการจัดงานวิสาขบูชาพุทธภูมิปฐมภูมิประจำปี 2565 ก็ได้มีเจ้าภาพหลายเจ้าเลยนะคะที่ได้ร่วมอนุโมทนาบุญสร้างทานบารมีและพุทธศาสนิกชนก็ได้ร่วมทำบุญกันค่ะ โดยปัจจัยรวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 200,460 บาท ทางคณะผู้จัดงานจึงขออนุโมทนาบุญและจะนำทุกปัจจัยบุญจากจุดกิจกรรมถวายวัดต่างๆนะคะอย่างเช่นวัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหารวัดสุทธจินดาวรวิหารวัดพายัพพระอารามหลวงวัดบ้านปูนวัดปอแดงและมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครราชสีมาค่ะ